ย้ำอีกทีนะ ไม่ไปเชี่ยวชาญอย่างอื่น นอกจากการเข้าใจ จิตสำนึกจิตใต้สำนึก ดังนั้นบ่อยครั้งเราอาจจะพบว่ามีความคิด จำกัด ที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง บางทีมีบางอย่างผิดปกติในชีวิตของเรา และเราคิดว่าเราต้องการเปลี่ยนตัวเอง แต่ความจริงก็คือ เราต้องรู้จักธรรมชาติของตัวเราเอง ธรรมชาติของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกนั่นเอง นี่คือเหตุผลว่าเวลาเรารู้เรารู้นะ มันมีอะไรผิดผิดแปลกๆ เราอยากเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ไง เราวิ่งไปหาอะไรรู้ไหม how to นั้น how to นี้ จริงๆรู้แค่จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกเนี่ย มันสามารถแก้ได้ด้วยความรักครอบครัว เอ่อ การงานอาชีพ ความสัมพันธ์ต่างๆ อะไรได้หมดเลยที่คุณต้องการ ปัจจัยทั้งหมด แต่เราลืมตรงนี้ เราไม่เห็นค่า ถ้าคุณใส่ใจกับความคิดของคุณ จิตใจของคุณจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นของคุณเอง เหมือนวันนี้ที่ผมมาสอนคุณ มันคือตัวผม ไม่เหมือนใคร เอกลักษณ์ของผม การที่ผมจะได้อะไรมา มันมาจากตัวผม เอกลักษณ์ของผม เหมือนที่ผมบอกอะ มีเอเจนซี่มาขอเซ็นสัญญาจาก TikTok ใช่ไหม มันได้มาเพราะเอกลักษณ์ของผม เพราะผมเปิดตัวเองแล้ว ดึงตัวเองออกมา คุณก็ต้องดึงตัวเองออกมาเหมือนกัน แต่ถ้าเราเริ่มไปทำตามคนนั้นคนนี้ คุณเหนื่อยครับ นะ คุณสามารถ ถ้าคุณทำได้นะ แยก จากความคิดและความเชื่อที่ไม่ได้มีประโยชน์กับคุณ นะ คุณต้องแยกให้ออก ความคิดของคุณ ความเชื่อของคุณ ที่มันไม่ได้มีประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอะ เช่น บางคนมีความคิดแบบนี้ เอิ่ม เหงื่อไม่ออก ผมชอบพูดเลย เงินไม่มา คุณก็เหงื่อออกต่อไป มันมีคนที่เขาเหงื่อไม่ออกแล้วเงินเยอะแยะมากมาย จริงไหม คุณเชื่อแบบไหนคุณก็เป็นแบบนั้นแหละ นะครับ ถ้าคุณไม่ล้างมันออก แต่มีส่วนพิเศษในความคิดของคุณ มันทำงานเฉพาะคุณ เฉพาะคุณเท่านั้นก็คือจิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละ ไม่มีอะไรลึกลับด้วย เพียงแค่ตระหนักว่าจิตใจของเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเมื่อเราสังเกต ภายในของเรา เราจะเริ่มหล่อเลี้ยง นะครับ มันในแบบที่เราต้องการ คุณเคยเลี้ยงอะไรไว้ไหม แล้วมันเป็นไปตามที่คุณต้องการ เติบโตในแบบที่คุณต้องการ นั่นแหละ ตัวคุณน่ะควรจะเลี้ยงมันนะ แต่คุณเติบโตมา ด้วยความต้องการของอะไร ขออนุญาตผู้หลักผู้ใหญ่ คนรอบข้างที่คาดหวัง เขาหวังดีกับคุณนะครับ อย่าโทษเขา แต่มันเป็นการความหวังดีในการรับรู้ของเขา ถึงเวลาที่เราต้องรับรู้ของเราเองแล้ว แล้วหวังดีกับตัวเอง เริ่มที่ตัวเอง เพราะถ้าเราทำได้ เขาก็มีความสุขด้วยครับ คนที่หวังดีกับคุณ นะ เมื่อคุณทำได้ ใครที่เรียนกับผมนะ คุณจะหยุดบังคับให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง คุณจะรับรู้ว่าทุกสิ่งทำงานอย่างไร และเราจะสังเกตเห็นสิ่งที่ทำให้เราจดจ่อได้มากขึ้น ตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น เมตตาต่อตัวเองมากขึ้น เห็นอกเห็นใจมากขึ้น และเราจะเปลี่ยนความคิดที่ไม่มีประโยชน์ ความคิดที่ไม่มีประโยชน์ ให้มารับใช้เรา ชอบไหม ความคิดที่มันไม่มีประโยชน์กับคุณน่ะ อะไรก็ตามพวกขยะต่างๆ ให้มันมารับใช้คุณซะ บางคนเนี่ย โอ้ยต้องเอาออกกำจัดนะ จิตใต้สำนึกไปหาจิตแพทย์นะ เขียนเผาไฟเลยทิ้งนะ ร้องไห้ออกมา ร้องไห้ออกมา ไม่มีประโยชน์ ให้มันมารับใช้คุณครับ นี่คือการใช้ของผม ไม่ต้องไปทุรนทุรายอะไร ใช้ประโยชน์สิ่งที่คุณมีตอนนี้ ดังนั้นการเข้าใจธรรมชาติของภายในจิตใจของคุณเนี่ยภายในเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราควบคุม จงจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราควบคุมจิตใจของเราได้ เริ่มใช้ความคิดของเราเป็นเครื่องมือในการสร้าง เพราะจิตใจเป็นเครื่องมือในการสร้าง หากคุณไม่รู้วิธีใช้งาน คุณจะสิ้นเปลืองพลังงานของคุณไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ถามตัวเองด้วยนะครับ วันนี้คุณสิ้นเปลืองพลังงานกับสิ่งที่มันไม่สำคัญ กับชีวิตคุณ เป้าหมายของคุณ คนรักของคุณ สิ่งที่คุณต้องการ ใช่หรือไม่ การกระทำชั่วขณะ แม้แต่การคิด คือการกระทำของความคิด มันคือการปลูกเมล็ดพันธุ์ของเรา ถ้าความคิดคือเมล็ด การกระทำก็หล่อเลี้ยงมัน ถ้าเราไม่รู้ถึงการกระทำของเรา เราอาจจะหล่อเลี้ยงสิ่งที่เราไม่ชอบ และให้ระวังการกระทำของคุณในช่วงเวลาหนึ่ง เรามักจะทำอะไรบางอย่างอยู่เสมอ แม้ว่าเราจะเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย เคยไหม แต่จริงๆแล้วเราทำอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกบันทึกอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่คุณนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลมันก็บันทึก เพราะคุณคิดอยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่เรากำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกต้อง และหากเราคิดเกี่ยวกับบางสิ่ง ที่เป็นเวลานาน เราก็มักจะเริ่มทำอะไรกับมันเช่นกัน เช่นถ้าคุณคิดเรื่องความโศกเศร้าความโกรธเกลียดเป็นเวลานานคุณก็จะเป็นคนแบบนั้น นะครับ ถ้าเราคุ้นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำผิดในอดีตล่ะ เอาแล้ว มันจะเริ่ม มันจะเริ่มต้นส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของเรา ความภาคภูมิใจของเรา ภาพลักษณ์ของเรา เราจะตกอยู่ในวังวนนั้นไปเรื่อยๆ จึงสำคัญมากที่จะต้องตระหนักถึงการกระทำของเรา เพื่อให้เราสังเกตได้อย่างแท้จริง ว่าเราหล่อเลี้ยงสิ่งที่เราอยากให้ เห็นในชีวิตของเราหรือไม่ ทุกวันนี้คุณตื่นนอนมาคุณอยากเห็นอะไรครับ คุณอยากรู้สึกอะไร คุณอยากเจออะไร เหตุการณ์อะไรที่ดีที่สุดในชีวิต คุณเคยหล่อเลี้ยงมันหรือยัง เพราะฉะนั้นการเข้าไปภายในของตัวคุณมันคือคำตอบของทุกอย่างที่คุณต้องการ นะครับ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้